9 ข้อดีของ Lebere stellar ที่คุณอาจไม่เคยรู้ ด้วยราคาของรถเข็นเด็กแบรนด์นี้ที่บอกเลยว่าจับต้องได้ และมีฟังก์ชันหลายอย่างที่น่าสนใจ คุณภาพเกินราคา Lebere stellar รุ่นใหม่ล่าสุดจาก KEENZ Thailand ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจอย่างมากสำหรับคลิปนี้มาพบกับ 9 ข้อดีของ Lebere stellar ที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับ 9 AutoFold ราคาถูก บอกเลยว่าที่ต่างประเทศ หรือทางต้นสังกัดประเทศเกาหลี ราคารถเข็นเด็กรุ่นนี้อยู่ที่ 14,000 ถึง 15,000 บาท แต่ทว่าในประเทศไทยจำหน่ายเพียง 11,450 บาท คุณภาพเทียบเท่ากับรถเข็นเด็ก AutoFold ที่มีราคาสูงถึง 20,000 บาท อันดับ 8 มีด้ามจับให้สลับใช้ถึง 3 แบบ รู้หรือไม่ว่าในบรรดารถเข็นเด็กที่เป็นระบบ AutoFold มีเพียง Lebere stellar เท่านั้นที่มีด้ามจับให้สลับใช้ถึง 3 แบบ นั่นก็คือ U-bar T-bar และถาดทานอาหาร อันดับ 7 เข็นดีมาก ควบคุมง่าย ด้วยความที่ Lebere stellar ออกแบบโครงสร้างพิเศษ ผสมผสานกับดีไซน์จากสวีเดน ให้สามารถเข็นได้ทุกสภาพพื้นผิว ทำให้เข็นดีมากๆ เข็นลื่น ควบคุมง่าย อันดับ 6 วัสดุพรีเมียม ทนทานตามมาตรฐาน KEENZ รู้หรือไม่ว่า Lebere stellar นอกจากจะมีดีไซน์ luxury แล้ว เรื่องความทนทานก็ไม่น้อยหน้า ทนทานตามมาตรฐานของ KEENZ เลยแหละค่ะ อันดับ 5 จุของได้เยอะ ตะกร้าถูกออกแบบพิเศษให้สามารถขยายได้ ซึ่งก็ทำให้จุสัมภาระได้เพิ่มมากขึ้น อันดับ 4 มีพนักพิงหลังยาวมาก น้อง 7-8 ขวบนั่งได้ แน่นอนว่าปกติรถเข็นเด็กทั่วไป ใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิดก็จริง แต่พอเมื่อน้องโตความสูงเพิ่มขึ้น มักจะมีปัญหาศีรษะติดหลังคาสำหรับ Lebere stellar แล้วจะไม่มีปัญหานี้ให้กวนใจ เพราะพนักพิงหลังยาวมาก ขนาดน้องอายุ 7-8 ขวบนั่งได้เลย อันดับ 3 ตกแต่งได้ เปลี่ยนหลังคาได้ นอกจากจะเป็นรถเข็นที่มีดีไซน์ luxury สวยงามแล้ว ยังสามารถตกแต่งได้ตามความต้องการ ซื้อเฉพาะหลังคามาเปลี่ยนได้อีกด้วย ซึ่งหลังคาก็มีราคาอยู่ที่ 1,650 บาทเท่านั้น อันดับ 2 Lebere stellar สามารถเข้าศูนย์ KEENZ ได้ รับประกัน 2 ปี รถเข็นเด็ก Lebere stellar นำเข้าภายใต้บริษัทเดียวกับรถเข็นเด็ก KEENZ Thailand เพราะฉะนั้นสามารถเข้าศูนย์เดียวกันกับ KEENZ ได้เลย และเขาให้การรับประกันสูงถึง 2 ปีเต็ม อันดับ 1 ขายต่อได้ราคาส่งต่อในกลุ่มได้ แน่นอนว่าคุณพ่อคุณแม่มักกังวลว่าเมื่อน้องโตหรือเลิกใช้แล้วจะส่งต่อที่ไหน บอกเลยว่า Lebere stellar ส่งต่อได้ราคา หากต้องการจะส่งต่อก็มีกลุ่มแบรนด์ KEENZ รองรับ แล้วทั้งหมดนี้นะคะก็คือ 9 ข้อดีของ Lebere stellar ที่คุณอาจไม่เคยรู้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและโปรโมชั่นดีๆ เพื่อลูกน้อยค่ะ